สวัสดีครับ หมูเฮงครับผม นี่ก็ได้ออกจากโรงทุเรียนมาแล้วครับโรงทุเรียนปล่อยมาเวลา ห้าทุ่มครึ่งนะครับ นี่ก็ออกมาจากแผงแล้วก็ เห็นมีหมอกควันนะครับ เต็มไปหมดเลยครับผม แปลกมากเลยครับ เหมือนหมอกนะครับแต่ไม่ใช่ครับ เปิดกระจก ดมกลิ่นดูแล้วนะครับเป็นควันนะครับไม่รู้ควันอะไรนะครับลอยต่ำตลอดเส้นทางเลยนะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าผ่าน อำเภอเวียงสะนะครับนครศรีธรรมราชนะ ตอนนี้ถึงเขต อำเภอ ถ้ำพันนารานะครับ ทางแยก อำเภอถ้ำพันนารา เหมือนหมอกเลยนะครับ ก็อาจจะใช่ครับหมอกควันครับ ป้าย เวียงสะตรงไปสุราษฎร์ธานีตรงไปนะครับผม แล้วก็ไปเรื่อยๆครับผมมุ่งหน้าสู่ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สี่นะครับเชียงของจังหวัดเชียงรายครับ ไปครับผม ยาวไปครับ นี่ก็ถึงแยกไปกระบี่แยกไปภูเก็ตนะครับ ก็ยังมีหมอกควันอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น อำเภอเวียงสะนะครับ เห็นป้าย เวียงสะ นะครับ กระบี่พังงาภูเก็ตเลี้ยวซ้ายนะครับผม ชุมพรระนองตรงไปนะครับ เป็น สี่เลนนะครับ เขียนว่าอำเภอเวียงสะ เลี้ยวซ้ายเหมือนกันนะ ก็สุราษฎร์ตรงไป บรรยากาศดีดีนะเย็นเฉียบเลย ก็ยังไม่เจอฝนเลยนะผม นอนอยู่แผงมาเป็นอาทิตย์นะครับ เจอฝนไปวันหนึ่งวันแรกที่ถึงครับ นอกหลังจากนั้นก็ร้อนอย่างเดียวนะครับมีเขาฝนมาก็ ผ่านตลอดนะครับหลุดตลอด ไม่ตกนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น นี่แยก สะพานนี้ก็เป็นแยกเวียงสะเลี้ยวขวานะครับกระบี่ภูเก็ตเลี้ยวซ้ายนะครับแยกนี้เป็นสี่แยกครับ ป้ายขวามือครับ แยกเวียงสะนะครับ ก็ป้ายหลักกิโลเมื่อกี้บอกสุราษฎร์ แปดสิบเอ็ดกิโลนะครับชุมพรสองร้อยสามสิบสามกิโลนะครับ ก็ยาวๆกันไปครับตอนนี้ก็เวลา ตีหนึ่งครึ่งนะครับผม รถก็ ก็มีประปรายนะ สวยมากนะครับตรงนี้ หมอกหนาตึ๊บเลยนะครับ ยาวๆกันไปครับผม เดินทางกันยาวๆ โอ้สวยจริง นี่ก็มาถึง ตรงนี้น่าจะเป็น ทำสะพานข้ามแยกนะครับ กำลังก่อสร้างครับ สนามบินนะครับเห็นป้ายมาสักพักว่าสนามบิน ที่ที่ ผ่านมานะครับที่ ก่อสร้างที่ว่า ทางแยกนะครับเป็น ผมเรียกว่าทางแยก กองบินนะครับ กองบินเจ็ดนะครับ เนี่ยด้านซ้ายมือก็เป็น กองบินสุราษฎร์นะครับ กองบินเจ็ดนะครับ สวยมากเลยไฟติดกำแพง ผ่านหน้ากองบินมาแล้วนะครับ ยาวๆไปครับตอนนี้ก็เวลาตีสามครับผม ก็ได้มาถึงเพชรบุรีแล้วนะครับ รถ ฝั่งขวานะครับติดยาวเหยียดเลยครับเมื่อกี้มีอุบัติเหตุหยิบกล้องถ่ายไม่ทันนะครับ เป็นรถ กระบะบรรทุกคอกนะครับ พลิกคว่ำ กลางถนนเลยนะครับผม ปิดสองเลนนะครับ เลนกลางสองเลน เนี่ย ยังหาท้ายแถวไม่เจอนะครับน่าจะยาวเป็นกิโลอยู่ เวลานี้ สี่โมงเย็นนะครับสิบหกนาฬิกา ก็ถึงแยกวังมะนาวนะครับผม แยกต่างระดับ รอบนี้เราก็จะไปทาง ทางเที่ยวที่แล้วนะครับ ไปราชบุรีนครปฐมนะครับผม สุพรรณ แล้วก็สุพรรณสายเก่าไปทางนู้นนะครับ ตรงนี้ไปก็ ใช้เวลาอีกยาวไกลอยู่เหมือนกันครับ เช่นเคยครับผมถ้าออกซ้ายไปนี่เป็นสมุทรสงครามกรุงเทพนะครับ ผมจะไปเส้น ราชบุรีครับ ไม่เลยก็หลงเข้า ไปกันเรื่อยๆครับ สี่โมงเย็นแล้วนะครับผมออกมาตั้งแต่ ห้าทุ่มครึ่งครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นถึงวังมะนาวแล้ว เจ็ดร้อยหกสิบกิโล ลุยกันต่อครับผมเดี๋ยวไปหาข้าวกินด้วยหิวแล้วครับผม บาย ครับผมรอบก่อนมากลางคืนนะครับผมคลิปที่แล้วที่ผ่านมา รอบนี้มากลางวันนะครับ อันนี้ก็เป็นสะพานแรกนะครับสะพานข้ามแยก ออกจากแยกวังมะนาวมาเมื่อกี้นะครับผมเป็นสะพาน อ่ามีป้ายเขียนว่า เลี้ยวขวาปากท่อนะครับผมเลี้ยวซ้ายบ้านคาตรงไปราชบุรีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกลางวันกลางคืนนะครับจะแตกต่างกันยังไงครับ เดี๋ยวถ้าไปถึงต้อง อ่าโอ่งมังกรใหญ่ๆซ้ายมือถ้าเกิด หยิบโทรศัพท์ถ่ายทันจะถ่ายนะครับผมเห็นว่ากลางคืนสวยดีนะครับแต่กลางวัน ไม่รู้ว่าจะสวยเหมือนกลางคืนไหม กันต่อครับผม นี่ก็เป็นสะพานที่สองนะครับ แยกเข้าตัวเมืองราชบุรีแล้วก็สวนผึ้งนะครับ นี่นะครับโอ่งมังกรในเวลา กลางวันนะครับ กลางคืนก็จะมีไฟแสงสีนะครับสวยมากครับจังหวัดราชบุรีครับ มีวัดด้วยครับโอ้โหบนเขา สวยครับวิวดีอากาศน่าจะเย็นดีนะ กลางคืนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับมีแสงสีนะครับ ซ้ายนี่ก็มีวัดนี่นะ วัดทุ่งตาลเนี่ย เตาเผาสุนัข ข้างหน้าก็เป็นสะพานที่สามนะสะพานข้ามแยก อำเภอจอมบึงนะ สะพานข้ามแยกที่สามนะครับ อากาศก็ตอนนี้ก็ สามสิบกว่าองศานะ ร้อนมากเลยครับ ตรงนี้ทำถนนเสร็จแล้วครับ มาเที่ยวที่ก่อนนี้ต้องออกซ้ายนะตอนนี้เปิดให้วิ่งได้แล้วนะครับ ครับดูครับเที่ยวนี้ว่า จะเลยหรือจะหลงตรงไหนหรือเปล่านะครับ คอนเซปต์ของเรานะครับผมจะไม่ลืมนะครับไม่เลยก็หลงค้อนให้หลุด อันตรายนะเหยียบ อ๋อเปิด เปิดจากตรงนู้นมาปิดตรงนี้นะ อันนี้สะพานข้ามแยกที่สี่นะครับกำลังทำใหม่นะครับ ข้างหน้าครึ้มครึ้มละ นิดนิด ตรงนี้ยังทำสะพานอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะ ครับไม่เลยก็หลงครับ เราต้องไปทาง เลี้ยวซ้ายนะครับผม หรือเปล่า เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ย ไปทางซ้ายนะครับผม ครับไม่เลยก็หลงครับตอนนี้ ยาวไปครับผม หาแยกเอาข้างหน้าครับ Let's go ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ทางเดิน แต่มีรถใหญ่วิ่งก็ยังโอเค รถวิ่งเข้ากันนะครับ หลงแล้วครับตอนนี้ ไป มีทางไปแล้วก็ไป ตอนนี้สโลแกนนะครับ ไม่เลยก็หลงครับตอนนี้อยู่ทางหลวงท่ามะกานะครับ หลงเข้ามา เลี้ยวผิดแย่นะครับผมที่เรียกว่าจะไปเส้นมาลัยแมนนะครับผมนครปฐม สุพรรณนะครับ เลี้ยวผิดก็เลย ออกมาแยกกาญจนบุรีนะครับผม ตอนนี้อยู่ที่ท่ามะกาแล้วครับ แยกบริหาร อำเภอท่ามะกาครับแล้วก็ตรงไปกาญจนบุรีแล้วก็ออกไป ก็ออกไปอู่ทองครับเส้นสุพรรณนะครับยาวไปครับสโลแกนเดิมครับไม่เลยก็หลงครับ หลงจริง ตอนนี้เราก็มาถึงแยกท่าเรือแล้วนะครับผม เราต้อง เลี้ยวขวา ไปตามป้ายอำเภอกำแพงแสนนะครับผม ออกเส้นพนมทวนไปออกอู่ทองนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับท้องฟ้า แดงๆนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงแยกนะครับเลี้ยวขวากำแพงแสนนะครับ เลี้ยวซ้ายพนมทวนนะครับ ทางแยกบ้านพระแท่นนะครับเมื่อกี้ผ่านวัด พระแท่นดงรังมานะครับ คราวนี้โอเคแน่นอนครับ ก็ อันนี้ก็ยิงยาวเลยครับยาวไปจนถึงนู่นเลยครับอู่ทองเลยครับ พอไปถึงแยก อู่ทองเลี้ยวซ้ายก็ เจอหอนาฬิกาแล้วครับผม เดี๋ยวนี้ก็เหมือนมาสำรวจเส้นทางครับ แจ๋วครับแจ๋ว บรรยากาศดีมากท้องฟ้า แจ่มใส ยาวๆไปครับคืนนี้ ตอนนี้ก็ถึง สามแยกทางเอ่อนี่แล้วนะครับ เส้นมาลายแมนครับนี่ที่เลี้ยวตรงโค้งอ่ะจำได้เปล่าโค้งตรงเนี้ย
ไม่ได้
อ้อมาเยอะเลยอ่ะ หลงอ่ะอ้อมาเยอะเลย เนี่ยครับเส้นมาลายแมน ถนนเลขสามสองหนึ่งครับ ไม่เลยก็หลงครับตอนนี้ มาถูกเส้นแล้วครับ อีกแปดกิโลอำเภออู่ทองครับหอนาฬิกา เดี๋ยวไปถึงหอนาฬิกา ถ่ายทรีครับผม ไปยาวไป ตอนนี้ก็มาถึง วงเวียนหอนาฬิกานะครับผมอำเภออู่ทองนะครับ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะเลี้ยวขวาไปทางเส้นสุพรรณ แล้วก็เดี๋ยวไป เลี้ยวลงเส้นสุพรรณสายเก่านะครับ ข้างหน้าก็มีตลาดนะครับ ของกินคลึกคลื้นเลยครับ เนี่ยหอนาฬิกา บรรหารแจ่มใสนะครับ รถก็ คึกคักอยู่นะครับ สิบปีออกเดินครับ ตรงไปผมยังไม่เคยตรงไปนะครับเขาเห็นป้ายรถบรรทุก ห้ามผ่านแต่ผมก็เห็นมี รถบรรทุกผ่านนะครับ ไม่เคยไปสักที
จำได้ว่าทาง
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายก่อนครับ
จำได้ รถบรรทุกไปเทิร์นนั้นมา
ปึ๊บปึ๊บ แยก อู่ทองครับผม ติดไฟสวยมากนะครับผม มาครับเดินทางกันยาวๆครับยังอยู่ในเส้น มาลัยแมนอยู่ครับผม เดี๋ยวเรา ไปลงเส้นสุพรรณสายเก่าครับผม บาย let's go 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 ตอนนี้ก็ ถึงพยุหคีรีแล้วนะครับผม รถเยอะมากเลยครับผมวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดนะครับผม
วันนี้ยี่สิบแปดแล้วจริง
อ่าข้ามเที่ยงคืนแล้วเป็นวันที่ยี่สิบแปดครับ ช่วงเทศกาลหยุดยาวนะครับผม รถเยอะมากมายเลยครับ
ทัวร์เต็มหมดเลย
เต็มเลย
คนนั่งเต็มเลย
เมื่อกี้ก็ดัน เกือบเกิดอุบัติเหตุก่อนหน้ามาด้วยนะครับผมมีกระบะสีน้ำเงินนะครับ ยูเทิร์นตัดหน้าครับ อยู่ที่แยกสังขบุรีนะครับผม เมานะครับสองคน ตัดหน้ามาปุ๊บ เบรกอยู่กลางถนนเลยครับผม กระบะที่อยู่หน้าผมออกซ้ายครับแล้วผมก็ออกขวาดีที่เบรกอยู่ครับถ้าเบรกไม่อยู่ก็เรียบร้อยครับลุงสองคนน่ะ เมาแล้วขับนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมเมาก็อย่าขับเลยครับผม กลัวเดือดร้อนคนอื่นเนาะมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาไม่คุ้มกันนะครับ
อืม คนนั่งเต็มหมดเลย
รถ เต็มนะครับผมรถทัวร์นี่คน นั่งเต็มนะครับกลับบ้านกันนะครับช่วงหยุดยาวนะผมสี่วันมั้งน่าจะใช่พฤหัสศุกร์ เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ยาวๆไปครับผมรถเยอะอย่างนี้ก็ คลายง่วงได้หน่อยนึงนะครับผม เพราะว่ารถเยอะ ถ้ารถน้อยมันก็โล่งๆแล้วก็จะขี่สบายมันก็จะง่วงๆยาวไปครับผมเวลานี้ก็เที่ยงคืนตรงนะครับผม ไปเดินทางกันต่อครับผม ตอนนี้ก็ เข้าสู่ป้ายยินดีต้อนรับจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะออก เลี่ยงเมืองนะครับผม มาดูซิว่าเขาจะไปเลี่ยงเมืองกันหรือว่าจะ ตรงเข้าเมืองกันนะครับผมรถเล็ก ผมคาดว่าเขาก็น่าจะออกเลี่ยงเมืองกันเยอะนะครับ รถยังเยอะอยู่ตลอดทางครับรถ สายเหนือครับผม กำแพงเพชรหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กิโล พิษณุโลกหนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนมากออกเลี่ยงเมืองกันนะครับน่าจะ ไป เชียงใหม่กัน ส่วนมากออกเลี่ยงเมืองหมดเลยนะครับเนี่ย ไม่มีรถตรงเลยนะครับออกเส้นเลี่ยงเมืองกันหมดเลยนะ ตรงไม่กี่คันครับ ตรงเข้าไปก็มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ไปครับผม จะยาวกันไปครับผม ออกเส้นเลี่ยงเมือง สายเลี่ยงเมืองนะครับ รถก็ยัง ไหลๆนะครับผม บางครั้งก็จอดนอนกันนะครับ แล้วก็ จอดหา พวกกันสักแป๊บนะครับผม ตอนนี้ก็ มาจอดลงมาหาพวกกันนะครับผม เปิดประตูลงมาพอดีครับ ไปไหนพวก
แม่สอดพวก
ฮะ
แม่สอดแม่สอด
แม่สอดงานอะไรอ่ะ
ตู้ผ้าพวกตู้ผ้า
ลงมา อ๋อนี่นะครับในของจริงนะครับ ดูครับวางไว้ ไม่น่ารอด ตู้สั้นครับแม่สอด
ไหนก็ได้ไหนแล้วพวก
รถรอนะครับผม หน้าเงานะครับผม เกิดสวยครับ ไปแม่สอดนะครับผมตู้เปล่าไปบรรจุ ผมก็จะไปเชียงรายครับ นี่เป็นไง ไม่มี ไปแล้วซาสามชา เจอพวกครับ โอ้โห นี่ก็ได้มาถึงที่เชียงของเรียบร้อยนะครับผม ขึ้นชั่งน้ำหนักเรียบร้อยครับผม ตรวจอ่าศุลกากรเรียบร้อยก็กำลังจะไปหน้าด่านครับท้องฟ้าสวยงามมากเลยครับผม เวลา บ่ายสามห้าสิบนะครับผมสิบห้านาฬิกาห้าสิบนาที ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเอา ข้าไปตัดหางนะครับ ก็ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็ กราบขอบพระคุณมากครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม มีอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับผม ติชมกันได้ครับผม ขอบคุณมากครับ จากช่องหนึ่งเก้าแปดเก้าหมูเองครับ สวัสดีครับผม ท้องฟ้าสวยมาก